โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับ เรามาดูกันต่อครับกับ Jaeger จาก Pacific Rim Uprising นะครับ โดย Jaeger ที่เราจะรีวิววันนี้ครับคือ Jaeger ที่เก่าที่สุดในภาค Uprising แต่เป็นหนึ่งในตัวที่ทรงพลังมากๆนะครับ ซึ่งนั่นก็คือนี่เลยครับ Robot Damashii Side Jaeger Bracer Phoenix นะครับผม ซึ่ง The Bracer Phoenix เนี่ยจะทำอะไรได้มีความสามารถยังไง แล้วทำไมก็ถึงเป็น Mark ไฟว์ เพียงตัวเดียวทำการ Mark หก นะครับ เรามาเริ่มรีวิวกันดีกว่าครับผมโอเค เพราะฉะนั้นมาดูกล่องกันก่อนนะครับ นี่เป็นกล่องของ Bracer Phoenix นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่านี่คือหนึ่งในเยเกอร์ที่ผมชอบดีไซน์ ผมชอบหน้าตามากๆนะครับ เพราะว่ามันดูเรียวครับ มันดูถึกครับ แล้วมันแบบมันเป็นตัวแน่นๆ แบบต่อยเอาต่อยเอาครับ ผมเลยชอบมากๆนะครับ แบบเกราะหนาๆ วิ่งช้าๆ ยิงแรงๆเนี่ยครับ สุดยอดจริงๆนะครับผม แบบนี้นะ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าตัวนี้สวยมากๆ โดยตรงอกเนี่ยจะเป็นอาวุธหลักของเขาก็คือ Vortex Cannon นะครับผมในรูปแบบนี้นะ ส่วนข้างหลังครับก็จะบอกนะครับว่าคุณมีลูกเล่นอะไรสามารถขยับจุดไหนได้บ้างนะครับ ซึ่งจุดขยับเยอะแล้วก็อาวุธให้มาครบถ้วนสมบูรณ์แบบนะครับในรูปแบบนี้โอเค เพราะฉะนั้นเรามาดูของข้างในกันดีกว่าครับ ของข้างในครับให้มาเท่านี้เลยครับ ก็จะมีมือทั้งหมด สอง แบบนะครับ เป็นแบบกลางแล้วก็แบบกำทั้งสองข้าง Vortex Cannon ครับสำหรับการติดตั้งข้างหลังแล้วก็ข้างหน้านะครับ แล้วก็นี่เลยครับ Bracer Phoenix นะครับผม Jaeger Mark ไฟว์ เพียงตัวเดียวท่ามกลาง Mark หก นะครับผม ซึ่งต้องบอกนะครับว่าดีไซน์ครับทำออกมาได้สวยงามมากๆ แล้วก็รายละเอียดต่างๆของตัวหุ่นครับ ยอดเยี่ยมนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่า Bracer Phoenix เนี่ยจะเป็นตัวที่รายละเอียดครับไม่ได้เยอะมากจะค่อนข้างเรียบนะตามตัว แต่ว่าbandaiครับก็ได้ทำการเก็บซ่อนรายละเอียดต่างๆของตัวหุ่นไว้อย่างครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเห็นได้จากแบบเหมือนกับที่เป็นร่องตรงนี้นิดนึงนะครับหรือรายละเอียดตรงนี้ที่เขียนไว้ หรือตามตัวนะครับจะมีรอยใส่ไว้ตลอดนะครับเพราะเราเลยบอกว่าตัวนี้ครับถึงเราจะเห็นว่ามันเรียบๆครับแต่รายละเอียดตามตัวครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเยอะมากแล้วก็สุดยอดมากด้วยนะครับผมกับ Bracer Phoenix ตัวนี้นะครับโอเคซึ่งเดี๋ยวเราดูจุดขยับเราดูเรื่องของรายละเอียดไปแล้วเรามาดูจุดขยับกันบ้างดีกว่านะครับจุดขยับ Bracer Phoenix ครับอาจจะไม่ได้อลังการเท่ากับ Gypsy ก่อนหน้านี้เพราะว่าตัวค่อนข้างท้วมและค่อนข้างหนักนะครับแต่ว่าด้วยของการแต่ยังไงครับบอกว่าเขาเนี่ยสามารถขยับทุกอย่างได้เต็มที่แบบไม่มีปัญหาอะไรนะครับขยับแขนขยับขาข้อศอกหมุนมืออะไรครับทำท่าชกขยับเอวต่างๆเตะข้างหน้าเตะข้างหลังขยับเข่าทุกอย่างนะครับทำได้อย่างเต็มที่นะครับซึ่งนั่นทำให้ Bracer Phoenix ของเราครับต่อให้เขานะครับท้วมขนาดไหนของเล่นก็ยังสามารถทำท่า action ได้แบบเต็มที่นะครับทำท่าต่อยนะครับทำท่าแบบพึ่งกระโดดลงมาตั้งท่าสู้อะไรแบบนี้ ทำท่ายิงจรวด missile นะครับทำท่าเบ่งพลังหรือแม้กระทั่งเราจะสามารถแบบแป๊บหนึ่งนะครับ เปลี่ยนมือนะครับเป็นมือแบบ กลางแบบนี้เนอะแล้วก็ทำท่าแบบกำลังยกไคจูขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมหาตัวอะไรไปเป็นกระสอบทรายก่อนนี่ครับถ้ายกไคจูขึ้นมานะครับเพื่อเตรียมตัวจะต่อยซ้ำแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมหรือทำท่าเหมือนกับกำลังจับไคจูพุ่งเข้ากระแทกกับตึกอะไรแบบนั้นก็ทำได้นะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าจุดขยับเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับสมแล้วที่เป็น robot damashii นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆครับโอเคครับทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง story แล้วก็สเปคหุ่นกันดีกว่านะครับผม Bracer Phoenix ครับเป็นหุ่นที่ถูกสร้างขึ้นมาครับเพื่อ ใช้ในการโจมตีอันหนักหน่วง แล้วก็ป้องกันทุกอย่างได้โดยเฉพาะนะครับ ซึ่งเห็นได้จากการนี้เจ้าตัวครับแบบกล้ามสุดๆนะครับแบบตามตัวครับเกราะหนาแบบหนาแน่นสุดๆ เรียกได้ว่าไคจูเนี่ยตะปบไม่เข้านะครับผมนี่แหละครับคือเกราะของ Bracer Phoenix นะครับซึ่ง Bracer Phoenix ครับตาม story เลยก็คือเป็นหุ่น Mark ไฟว์ ตัวสุดท้ายอาจจะไม่ใช่ตัวสุดท้ายผมอาจจะจำผิดนะ แต่ว่าเป็นหุ่นที่ใช้สำหรับการพัฒนาต่อเป็น Mark หก ในอนาคตนะครับ แล้วก็มีการเสริมติดตั้งเกราะเสริมติดตั้งอาวุธต่างๆเข้าไปครับ จนเจ้าตัวเนี่ยแข็งแกร่งเทียบเท่ากับ Mark หก ตามที่บอกไปก่อนหน้านี้เลยนะครับทำให้เป็นหนึ่งในเยเกอร์ที่ Mark ไฟว์ แตกออกมาลุยคู่กับ Mark หก ได้นั่นเองนะครับในรูปแบบนี้ แต่ว่าแน่นอนครับ Bracer Phoenix เนี่ยเป็นหุ่น Mark ไฟว์ เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วข้อเสียหลักๆคือเมื่อไปยืนคู่กับ Mark หก ครับตัวเนี่ยจะเตี้ยกว่า แล้วก็จะค่อนข้างท้วมกว่า รวมถึง speed ของ Bracer Phoenix ครับเป็นตัวที่ค่อนข้างช้ามากทำให้ไม่ค่อยสามารถตามเพื่อนได้ทันเท่าไหร่นะครับ แต่ยังไงครับแลกมากับพลังโจมตีอันมหาศาลในการต่อยในการยิงรวมถึงอาวุธต่างๆที่ติดตั้งไว้ด้วยครับทำให้ Bracer Phoenix ครับเป็นตัวที่สามารถยืนคู่กับ Mark หก ได้อย่างง่ายดายนะครับผมในรูปแบบนี้นะครับ โดยในเรื่องของอาวุธ Bracer Phoenix นะครับ Bracer Phoenix ครับเป็นตัวที่ติดอาวุธไว้ทั้งหมด สาม อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกสุดครับตรงขาตรงนี้อาวุธที่เท่มากๆครับ นี่คือ Anti Kaiju Missile นะครับ เป็นอาวุธจรวด missile ที่ผมจำไม่ได้ว่าจรวดติดตามเรือมานะ ที่สามารถยิงถล่มอัดไคจูให้เละได้ภายในแบบ magazine เดียวนะครับผม อาวุธชิ้นนี้ครับ ถึงจะแบบดูมันเล็กๆ แต่เป็นอาวุธที่ร้ายแรงมากๆนะครับ นี่คือหนึ่งในสาเหตุที่ทำไม Bracer Phoenix ครับถึงเป็นตัวที่โหดมากๆ missile ติดขาครับ สามารถยิงไคจูให้ถล่มเละได้เลยนะครับผมเป็นแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งครับอาวุธถัดไป Bracer Phoenix เนี่ยเป็นตัวที่สามารถต่อกรแบบคลุกวงในได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าตัวสามารถวิ่ง tag ไคจู สามารถเตะไคจู สามารถเหยียบไคจูได้ด้วยน้ำหนักตัวที่มากแล้วก็เกราะที่มหาศาลนะครับ แต่ว่าอาวุธจริงๆของ Bracer Phoenix การต่อสู้ระยะประชิดคือเจ้านี่ครับ สนับมืออันนี้ครับ เป็นสนับมือที่ทำจากเหล็กที่แข็งมากๆ เพราะฉะนั้นครับด้วยบวกกับแรงของ Bracer Phoenix ครับทำให้สามารถต่อยชกไคจูเนี่ยให้น่วมหรือให้ทะลุได้เลยในหมัดเดียวนะครับผม และผมจะไม่ผิดตรงนี้ครับจะเป็นในส่วนของ Rocket Elbow ที่สามารถเพิ่มพลังในการต่อยให้กับ Bracer Phoenix ได้ เพราะงั้นแล้วครับถึงจะบอกว่า Bracer Phoenix เป็น Mark ไฟว์ครับแต่อานุภาพการทำลายล้างในการต่อระยะประชิดครับไม่แพ้ Mark หกเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมเป็นแบบนี้ทีนี้ครับ Bracer Phoenix จะมีอาวุธลับอยู่หนึ่งชิ้นครับที่เป็นอาวุธสุดยอดนะครับนั่นก็คือปืนตรงอกตรงนี้ครับซึ่งเราต้องเปลี่ยนชิ้นส่วนก่อนนะครับ โอเคเจ้าปืนนี้ครับมีชื่อว่า Vortex Cannon นะครับ Vortex Cannon ครับคือปืนที่มีอานุภาพการทำลายล้างสูงที่สุดในบรรดา Mark ไฟว์ ทั้งหมดนะครับปืนนี้คือปืนกึ่ง railgun ที่ยิงรัวมากๆทำให้ไคจูที่โดนไปเนี่ยต้องบอกนะครับว่าเป็นปืนที่ยิงแล้วไคจูเนี่ยไม่สามารถต่อกรได้เลยเพราะนั่นคือเป็นปืนสำหรับการฆ่าไคจูโดยเฉพาะนะครับมันสามารถเจาะทะลุผิวหนังหรือสามารถยิงทะลุตัวไคจูขนาดเล็กขนาดกลางได้เลยอย่างง่ายดายนะครับในรูปแบบนี้ซึ่ง Vortex Cannon ครับก็สามารถจะเห็นว่าตรงตัวนี้เนี่ยจะมีรอยเลื่อนอยู่นะเพราะฉะนั้น Vortex Cannon ครับสามารถเลื่อนมาข้างหลังแต่ต้องแกะชิ้นส่วนแป๊บหนึ่งนะครับค่อนข้างแน่นทีเดียวข้างหลังตรงนี้เนี่ย แล้วก็มือชอบหลุดด้วยนะครับโอเค ชิ้นส่วนตรงนี้ครับสามารถเลื่อนมาข้างหลังแบบนี้เพื่อยิง Vortex Cannon จากข้างหลังได้นะครับเพราะฉะนั้นในการต่อสู้ครับสมมุติ Bracer Phoenix เนี่ยกำลังอัดไคจูข้างหน้าอยู่ใช่ไหมครับแล้วมีไคจูนึงครับบุกเข้ามาจากข้างหลัง Bracer Phoenix ก็สามารถเลื่อน Vortex Cannon มาข้างหลังแล้วก็ใช้ยิงอัดใส่ไคจูข้างหลังเพิ่มเติมได้นะครับผมพูดง่ายๆคือเป็นเยเกอร์ที่สามารถรับมือไคจูได้ถึงสองทางด้วยกันนะครับในรูปแบบนี้แต่ที่นี่ครับเนื่องจากว่าอาวุธที่เป็นสองทางเนอะทำให้ Bracer Phoenix ครับสามารถขับได้มากสุดถึงสามคนด้วยกันครับโดย Bracer Phoenix เนี่ยจะขับหลักๆคือ สองถึงสาม คนเพราะงั้นแล้วสามารถต่อยด้วยสองคนได้แล้วให้หนึ่งคนครับเลื่อนไปขับเฉพาะ Vortex Cannon แทนเป็นอย่างเดียวได้นะครับพูดง่ายๆคือทำให้หุ่นเนี่ยสามารถจู่โจมทุกอย่างได้แบบต้องบอกว่าไร้ ไร้จุดบอดนะครับเพราะว่าสองคนเนี่ยสามารถแบบสามารถมองศัตรูข้างหน้าได้ส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยก็ไปจ้องแต่ศัตรูข้างหลังหรือสามารถดูที่ปืนอย่างเดียวก็ได้เช่นกันนะครับผมและนี่แหละครับคือความสามารถที่ทรงพลังของ Bracer Phoenix นะครับ Jaeger Mark ไฟว์ ทำการ Jaeger Mark หก ที่ยังสามารถต่อกรกับเหล่าไคจูต่างๆได้อย่างง่ายดายนะครับผมเป็นแบบนี้ครับโอเคครับแล้วก็การรีวิวประจำวันนี้ครับมีเท่านี้เลยครับกับ Jaeger Bracer Phoenix นะครับผมซึ่งต้องบอกนะครับว่าเป็นตัวที่ผมเนี่ยชอบมากๆในเรื่องของดีไซน์และเรื่องของความสามารถนะครับผมโอเคครับแล้วก็ใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย